ใจตกควมระวังนะกอแน่นตกลงเกี่ยวหาคนภูมมันเงินใหญ่มันอยอะสองคนอย่าอย่าลุกตัวลุกตัวก่อนแน่นแน่นะเอ๊ะสองคนสองคนเดิเลยเดเลอยู่ตรงนี้วนหนึ่งข้างน้อนโคตรอะแม่เขาใจระสาต้นอย่างวางสามเมื่กี้จะขึ้นจะขึ้นบนไหนอยูแล้วจะลงตอนไหน ไอ้บนหลังคาโรงเรียนนะ Yun. Ten may tangga doon.